สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นโดยใช้ scr และควบคุมด้วย ไอซี 55 ครับ จ่ายไฟบวกมาที่ขาของตัว ไอซี 55 ต่อไปเสียบไฟบวกมาเข้าที่ขา 8 ของตัว ไอซี 55 จ่ายไฟบวกมาที่ขาของตัวต้านทานนะครับ เสียบขา 3 ของตัว IC ทิ้งไว้ครับ เพื่อรอทำการวัด จากนั้นจ่ายไฟลบไปที่ขา 1 ของตัว ไอซี 55 ครับ แล้วเอาขาลบของคาปาซิเตอร์มาเข้าที่ไฟลบนะครับ เสียบขาบวกของตัวคาปาซิเตอร์ไปเข้าที่ขา 2 ของตัว ไอซี 55 ครับ จากนั้นออกจากขา 2 ของตัว ไอซี 55 ไปเข้าที่ขา 6 ครับ จากนั้นเสียบขาออกของตัวต้านทานนะครับ ไปเข้าที่ขา 7 ของตัว ไอซี 55 เสียบที่ขา 3 ของตัวต้านทานปรับค่าได้มาเข้าที่ขา 7 ของตัว ไอซี 55 ครับ และเสียบที่ขา 1 ของตัวต้านทานปรับค่าได้ ไปยังขาที่ 2 ของตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ แล้วเสียบที่ขา 1 ของตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ไปที่ขา 6 ของตัว ไอซี 55 ครับ เราทำการจ่ายไฟบวกจากหม้อแปลงมาเข้าที่ขาแอโนดนะครับ ออกจากขาแคโทดไปที่ตัวต้านทาน ออกจากตัวต้านทานไปที่ไฟลบ จากนั้นเราจะนำสายที่ 3 มาเข้าที่ขาเกตของตัว scr เพื่อทำการ trig ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ